สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับ ไปไหว้พระกันที่วัดม่วง วัดม่วงนี้อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ ไม่ใช่วัดม่วงอื่นๆ ที่มีอีกหลายวัดม่วงในจังหวัดต่างๆนะครับ
อ๋อมันก็จะไปจอดตรงนู้นลานเต็มเลยนะ
ที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ
อืม
แต่มันก็ไม่มีที่แบบ
เนี่ยมีพระองค์ใหญ่
เขา
ก็ลองเลี้ยวไปดู
ที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้ ใกล้ใกล้ที่สุดลาน
หรือว่าเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
มันมีลาน
จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เอาเป็นว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมและครอบครัว ออกจากบ้านกันแต่เช้า เมื่อมาถึงวัดจึงยังไม่ค่อยมีคนมากนัก ที่วัดนี้มีคนมาเที่ยวมาไหว้พระองค์ใหญ่นี้กันมากเลย ถ้าเป็นวันเทศกาล คนยิ่งมาก รถราแน่นไปหมด ที่จอดรถหายากสักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นวันเทศกาลนะ ทั้งๆที่บริเวณของวัดก็กว้างมากอยู่แล้ว แสดงว่าคนก็นิยมมาที่วัดกันเยอะ พระองค์ใหญ่นี้จะมองเห็นตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ ตั้งแต่ยังมาไม่ถึงวัด พอเข้าเขตวัดมาแล้วจะเห็นพระองค์ใหญ่มาก เหลืองอร่ามไปทั้งองค์ ทางวัดเขาก็จัดทำสถานที่ไหว้พระอยู่ตรงด้านหน้าองค์พระเนี่ยนะครับ ทำซะดีทีเดียว พื้นปูด้วยอิฐบล็อกประดับพื้น มีเก้าอี้ให้นั่งเป็นแถวๆนะครับ ที่ตรงเนี้ยมองไปข้างหน้าจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มหึมา นั่งตระหง่านเป็นสถานที่ยอดนิยมของการถ่ายรูป และใกล้ๆบริเวณนี้เขาสร้างพระพาประดิษฐานรูปปั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเอาไว้ มีคนเอาไก่มาถวายท่านมากมายพอสมควรนะครับ เมื่อไหว้พระและนั่งพักกันนิดหน่อยแล้ว เราก็จะเดินไปที่วิหารหลังใหญ่ หลังหนึ่ง ข้างในจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันในตอนต่อไปนะครับ ในตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้ว แล้วเราก็นั่งพักกันนิดหน่อยก่อน ก่อนที่จะเดินไปดูอะไรต่างๆ ทั่วๆบริเวณวัด
แม่
ตอนนี้กำลังไปซื้อน้ำมัน
แม่ไป ไป น้ำมันน่ะเอาคนละขวดอ่ะ
น้ำมันสำหรับเติมตะเกียงนะครับ แต่ที่จริงมันก็เป็นพวกน้ำมันพืชนั่นแหละ มาเติมตะเกียง คล้ายๆทำนองที่ว่าเขาคิดว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นรุ่งโรจน์ขึ้นเหมือน เอ่อกับไฟที่ที่ติดตะเกียงนั่นนะนะครับ น้ำมันเติมตะเกียงเนี่ยเขา จัดแบ่งถ่ายเทลงไปในขวดเล็กๆนะครับ เราก็ซื้อมามากี่คนแล้วก็ซื้อตามนั้น เสร็จแล้วก็มาเทเทแล้วก็อธิษฐานอะไรกันไป แล้วแต่ใครจะอธิษฐานอะไรนะครับ
ไปเติมน้ำมัน คนละขวด
ก็ช่วงนี้ก็พอจะมีคนแล้วนะ มีคนเริ่มจะเดินพลุกพล่านแล้ว แล้วทางวัดเขาก็ จัดสร้างนู่นสร้างนี่อะไรให้คน เดินดู แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็มีพวกพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันพวกสินค้าที่เขาเอามาขายโดยมากมักจะเป็นพวก พวกผัก พวก เกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินดูนู่นดูนี่อะไรกัน นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่มองเห็นเนี่ยเป็น เป็นพระพาของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ และก็มีอีกสองพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันที่พระพลานี้นะครับ คืออ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็ รัชกาลที่ห้านะครับ เราก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆเหมือนกันนะนะ แต่ที่เห็นพระพานู้นน่ะคนละที่กับที่เมื่อกี้นะ ตรงพระพานั้นก็เป็นพระพาของ อาสมเด็จพระเอกาทศรสกับพระพี่นางสุพรรณกัลยา ที่ลูกสาวบอกให้ไปยืน ไปยืนที่หน้าองค์พระถ่ายรูป ก็บอกแล้วไงว่าตรงเนี้ยเป็นสถานที่ถ่ายรูปยอดนิยมเลยใครใครมาใครมาก็เอาตรงเนี้ยก็ถ่ายตรงนี้ เพราะว่าจะเห็น พระองค์ใหญ่ นั่งอยู่ข้างหลังนะ มาเที่ยวนี้ครอบครัวผมไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้ว
อ่าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ อืม เก็บหมดอ่ะ
หมด
อืม ถ่ายนี่
เดี๋ยวเราเจอกันตรงนี้นะ
ตรงนี้เป็นพระพา
นี่ที่สอง
พระพาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
สมเด็จ
เดี๋ยวไปเดินรอบนึง
พระเอกาทศรสแล้วก็สมเด็จพระศรีสุริโยไทยกับสมเด็จพระสุพรรณกัลยานะสามพระองค์ พระพาเนี่ยมีสามพระองค์ ถ้าขึ้นไปดูเหมือนกันน่ะแต่เขามีเป็นไอ้ เหมือนคล้ายๆพลาสติกหรือกระจกกั้นไว้อ่ะถ่ายรูปก็ไม่ค่อยดีนะมันสะท้อนแสง ก็ดีเหมือนกันนะ ทางวัดได้ได้จัดทำพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนมาชมจะได้รำลึกถึง ผู้ที่ กอบกู้อิสรภาพ ของไทยเราให้เราเป็นไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวอ่ะมองหาดูไม่มีป้ายเขียนพระราชประวัติหรืออะไรต่างๆเลยนะไม่มีเลย มีแต่ป้ายชื่อว่าเป็นใครเท่านั้นที่อยู่ในนี้ ทีนี้ไม่มีประวัติไม่มีอะไรให้พวกเด็กรุ่นหลังอ่านเนี่ย เขาก็จะไม่รู้ว่าอ้าวคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครนะครับมันเสียตรงนี้เท่านั้นเอง ทางวัดน่าจะทำสักหน่อยนะครับ
รู้สึกเอียง
ตอนนี้เรากำลังเดิน เดินไป ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่วิหาร อีกที่หนึ่งนะถ้าอยู่ไม่ไกลกัน ที่วิหารเนี่ยจะมีสิ่งของที่อยู่ข้างในนะ เป็นของมีค่าแล้วก็ที่ เป็นของมีค่าแล้วก็แปลกตามากๆเลย นะฮะ ตอนที่เดินผ่านไปเนี่ยจะ มีพวกรูปปั้นพวกเปรตพวกคนพวกผีพวกอะไรที่ทำบาปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประเดี๋ยว จะพาไปที่วิหารที่ว่าเนี่ยนะ เอาไว้ตอนสองก็แล้วกันนะครับ ติดตามดูนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ